เขี่ยงมบบนี่สี่คะแนนแล้วค่ะเอโกโน่เอโกโน่จับเสิร์ฟครับทัดออกไปนะมือซ้ายหองมิซาปาเสิร์ฟต่อครับอาราก,กิทัดออกไปนะมือซ้ายหองมิซาปาเสิร์ฟต่อครับอาราก,กิ บอลมาแบบนี้ต้องเล่นทัชบล็อกกับทางเอกนูค่ะคแต่เอกนูก็บอกว่าไม่ทัดนะคะต้องดูทีค่ะบอลแล้วคะแนนสองรอบติดติดเลยะคะ่ะบอเซติเองก็พยายามจะเปลี่ยนวิถีในการเล่นค่ะหยอดไม่ข้ามจะกดดันอิตาลีไปอีกครับก็จังหวะแบบนี้ ตีลูกนี้ยุนรับได้ครับยกมาตัวจับตีครับเซฟบล็อกอีกทีครับแอนทูว่ายุนจะกดดันอิตาลีไปอีกครับก็จังหวะแบบนี้สีบอลมาแบบนี้ต้องเล่นทัชบล็อกกับทางเอกนูค่ะแต่เอกนูก็บอกว่าไม่ทัชนะคะต้องดูทีครับ ไอ้กนูเสียได้เลยนะคะแฮชบอลไม่โดนครับเชลเลนครับแบบนี้กากกะก็มั่นใจแล้วเพราะว่าวิจิโอไม่โดนโไทยญี่ปุนะ่นโดนบอลเป็นสองเมตรสูงมากนะคะนี่ค่ะยืนเขย่งตีเลยะคะ่ะแอนโทโลว่า ี่ค่ะเซฟบล็อกสูงแล้วเนี่ยไม่มาไม่ทัน่ะเดี๋ยวจะในโลกเร็วครับเซฟได้สวนครับปีติดบล็อกอยู่ฝั่งญี่ปุ่นครับจ่ายมาโคกะตีนี้เป็นข้ามครับไล่ไมาครับเป็นเออมาลูกนี้รับขึ้นมาได้ครับตามด้านหลังปีนี้รับได้ครับเอาทุก <c oughs> ครับปีน,น,นี้โดนเขียนม่ะแ <c oughs> ต่ยี่สิบสี่คะแนนแล้วค่ะเอโกโน ไ็โกน่จำเสิร์ฟครับเร็วครับเซฟได้สวนครับตีติดบล็อกอยู่ฝั่งญี่ปุ่นครับจ่ายมาโคกะไอย่นี้เป็นข้ามครับไล่มาครับไปไล้ตีครับรองได้บอบบอลมามัวสติติ้งมามุมตรงครับรับสบายแล้วตอ้ยนี้ยังไม่ลงครับไ็โกโน่เสียได้เลยนะคะ ปั่นต้องตำแหน่งนะะี้ค่ะโอ้ยนิดเดียวค่ะตรงนี้ครับดิจินโรครับวิ่งเข้ามารองได้นี่ครับโดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากมาแบบนี้ดูเพราะว่า <c oughs> ยืนมาอยู่เลยค่ะขนาดนี้ค็ต้องต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะว่าน่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วครับยัดใส่บล็อกไว้เอาทัช่อน ทุกวันมันชิปมากเลยมาแบบนี้ดูเพราะว่ายืนรออยู่เลยค่ะอื้อตีไ,ไม่ได้ครับเอากลายเ,เ,เป็นดีครับจังหวะเอาข้ามมาที่พ,พยายามทีงโนอูเอะค่ะยืนยังไม่เข้าตำแหน่งเลยนะคะโดนสวนกลับมาจะ,จะกดดันอิตาลีไปอีกครับ จังหวะแบบนี้สอเมตรสูงมากนะคะนี่ค่ะยืนขย่งตีเลยค่ะแอนโทโบว่าแล้วก็ออกไปเจ็ดสบสองครับลงมาแล้วยีโวกวันดะเจ็ดต่อสิบสี่ตีส่วนบล็อกของทางนี่ค่ะ ขึ้นมาหรือซาฟาค่ะโดนมือทันออกไปนะมือซ้าย,ายของซาฟาเสิร์ปอครับอารากิเรียงนะนะค,รยครับไอยาชินะโคชิตเสิร์ฟรับไม่ดีแล้วเจอปสีสวนเลยคนระับโีเรียงครับไายาชินะ โมเสตติเสิร์ฟรับไม่ดีแล้วเจอตีสวนเลยครับโยนไอโกนูเสิร์ฟลงครับอืมอ๋ออกครับแม่นึกว่าลงแล้วไปเสิร์ฟบอลโค้งไปเนี่ยไอโกนูเสียได้เลยนะคะสิบสองสิบหกครับโมแรกดีครับโมเสตติตีติดบล็อกอ้าวอืมไม่ออกครับินที่บอลมันไตเน็ตนะครับไอ้ตีครับ รองได้ตบบอลมามัวสติติ้มมามุมตรงครับรับสบายแล้วใส่ลูนี้ยังไม่ลงครับสุดท่าได้คะแนนนี้ญี่ปุ่นนี่ขยับใกล้เลยนะคะมาแบบนี้ไมายความว่านะยืนรออยู่เลยค่ะตรงเลยครับเดซิเน,นโร,โร่รับวิ่งเข้ามารองได้ค่ะ โดนหรือเปล่าเนยใกล้เกียงมากครับยอดครับรับได้เปลี่ยนทางครับมาด้านหลังครับนี้จอดไม่ข้าดนะครับโมเดิรตตโอ้โหลูกนี้ครับแมวกาดลุกเงียบเลยครับตีลูกนี้ญีุ่่นรับได้ครับยกมาโอตาสีครับเซฟล็อกอีกทีครับแอันดูงูว่ายุติเ่นยิงมาแบบนี้อันดูงูว่ายืนรออยู่เลยค่ะ คะแนนสองรอบติดติดเลยค่ะโบเซตติเองก็พยายามจะเปลี่ยนวิถีนในการเล่นค่ะหยอดไปข้ามเป็นคนสุดท้ายคือคหมายความว่าไม่ทัดบล็อกนะคะก็ชาเลนไม่สำเร็จนะครับเรียนเสิร์ฟมาครับเป็นอิตาลีได้เสิร์ฟไอโกนูเสิร์ฟ e ลงครับอ๋อคัมมันะ นึกว่าลงแล้วไปเสิร์บบอลโค้งไปเนี่ยเลี่ยงครับายาชินะบุตรสติเติบรับไม่ดีแล้วเจอปีสวนเลยครับโดน12 16ครับโันแรกดีครับบุตรสติตีติดบล็อกอ้าว้โหออกบุนซิบบอลมันไต่เน็ตนะครับ ูงมากนะคะนี่ค่ะยืนขย่งตีเลยค่ะแอนโทโวว่าแต่ทำไม่ได้ค่ะอิตาลีหมุนดีเฟนได้ดีเลยค่ะสองสองนี้ครับดิเจเนโรรับวิ่งเข้ามารองได้นี่ค่ะโดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากครับขนาดนี้ก็ต้องต้องเล่นแบบนี้ครับเพราะว่าน่าจะทำได้ดีที่สุดแล้วครับยัดใส่บล็อกไว้เอาทัชบอล กีบอลมาแบบนี้ต้องเล่นทัชบล็อกกับทางเอโกโนค่ะคแต่เอโกโนก็บอกว่าไม่ทัชนะคะต้องดูทีค่ะบอลครับบอลแรกมาสวยเลยแล้วบอลเร็วติดบล็อกครับตีลูกนี้ดุนรับได้ครับยกมาโักตัดตีครับเด็บบล็อกอีกทีครับ อันโรวุคนสุดท้ายหมว่าไม่ทัดบอกนะครเลนไม่สาเร็จนะครับเสมาครับเป็นอิตาลีไดสร์ตีลูกนี้ญี่รับได้ครับยบมาโจิตีครับเซฟบล็อกอีกทีครับอนโรมวญี่ปุ่นยอดครับรับได้เปลี่ยนทางครับมาด้านหลังคันนี้จอดไม่ท้าครับโบจิติโอ้โหลูกนี้ครับ ฮาตลุกเงียบเลยครับยังครับยังไม่ลงเอาข้ามไปก่อนโอกาสของญี่ปุ่นครับไดบอลเร็วร้องได้ยังรองขึ้นอยู่โอกาสครับยอนลูกนี้เลยนเอาคัมปีดลงมาแล้วก็แอนโทพูว่าแอนโทพูว่ามอนแรกมาสวยเลยแล้วบอลเร็วติดล็อกครับ อย่างไม่ลงโอ้ยหลังนะครับหนาหีมาแบบนี้ด <c oughs> ูเพาว่ายืนรออยู่เลยค่ะสถานี้ก็ต้องต้องเล่นแบบนี้ครับ <c oughs> เพราะว่าเราจะทำได้ดีที่สุดแล้วครับยัดใส่บล็อกแล้วเอาทัชกบอลบันมันชิปมากนะตรงนหมครับเดวิสเซโนโร่รับ,รบวิ่งเข้ามารองได้นี่ค่ะ โดนหรือเปล่าเนี่ยใกล้เคียงมากครับ